หลายคนนะครับถามเข้ามาครับว่ามีประกันรถยนต์ราคาถูกๆที่คุ้มครองดีไหม ตรงนี้นะครับผมก็อยากจะแนะนำเป็นตัวชั้นสามบวกนะครับ ในเงื่อนไขของประกันชั้นสองบวกและสามบวกนะครับ เงื่อนไขก็คือจะซ่อมเขาซ่อมเราครับ ในกรณีที่รถกับรถชนกันเท่านั้นคำว่าซ่อมเขาซ่อมเราในกรณีที่รถชนกับรถนะครับ ก็คืออย่างเช่นเราเนี่ยขับรถไปครับ แล้วเกิดอุบัติเหตุไปชนรถคู่กรณีนะครับ ไม่ว่าจะชนรถอะไรก็แล้วแต่จะซ่อมทั้งคู่กรณีแล้วก็ซ่อมรถเราด้วยครับ ตามทุนประกันที่เราทำไว้ แต่นะครับถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยขับรถไปแล้วเกิดเสียหลักครับ ลงข้างทาง โดยไม่ได้ชนกับรถนะครับ เคสแบบนี้นะครับจะไม่ซ่อมรถให้เรานะครับ แต่จะซ่อมสิ่งที่เราไปชนที่อยู่ข้างทางครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายนะครับ ร้านค้าข้างทาง หรือว่าเสาไฟฟ้าต่างๆ แคมเปญสามบวกที่จะมาแนะนำนี้นะครับ ราคาไม่แพงครับ และความคุ้มครองค่อนข้างสูงเลย และที่พิเศษที่สุดนะครับ ก็คือมีบริการรถสไลด์ฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟรี ในเรื่องของความคุ้มครองนะครับ ก็จะมีในหมวดของความรับผิดต่อบุคคลภายนอกคุ้มครองถึง ห้าแสน บาทต่อคนครับ และ สิบ ล้านบาทต่อครั้งเยอะมากครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเราเนี่ยขับรถไปอยู่ดีๆนะครับ เสียหลักครับ ถนนลื่น ไปชนรถกระบะคันหน้านะครับ ที่บรรทุกคนมาเต็มกระบะเลย ถ้าสมมุติรถกระบะคันหน้านะครับ ที่เราไปชนเนี่ยเกิดเสียชีวิตนะครับ คุ้มครองคนละ ห้าแสน บาทครับแต่นะครับไม่เกิน สิบ ล้านบาทต่อครั้ง ก็คือการชนครั้งนี้นะครับ จะจ่ายสูงสุดก็คือ สิบ ล้านบาท ในความคุ้มครองต่อไปก็คือในหมวดทรัพย์สินของบุคคลภายนอกครับ ตรงนี้นะครับจะคุ้มครองสูงถึง หนึ่ง ล้านบาทครับ ยกตัวอย่างครับ ในกรณีที่เราขับรถไปอีกแล้วครับ เกิดไปชนท้ายรถเบนซ์เข้า ตรงนี้ครับคุ้มครองสูงสุด หนึ่ง ล้านบาทแล้วก็มีในหมวดของค่ารักษาพยาบาลของคนในรถนะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ารักษาพยาบาลคุ้มครองคนละ หนึ่งแสน บาท รวมถึงการเสียชีวิตด้วยนะครับ ก็จะจ่ายให้คนละ หนึ่งแสน บาท ความคุ้มครองสุดท้ายนะครับ เป็นหมวดการประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาครับ ในกรณีที่เราเกิดขับรถนะครับ ไปเฉี่ยวชนมอเตอร์ไซค์แล้วเกิดเสียชีวิตเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นคดีอาญาครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะคุมตัวเราครับ แล้วบริษัทประกันนะครับ ก็จะต้องมาประกันเราครับความคุ้มครองตรงนี้นะครับ จะมีวงเงินสูงถึง สามแสน บาทครับ ประกันชั้นสามบวกแคมเปญนี้นะครับ คุ้มครองรถเราทุนประกัน หนึ่งแสน และ สองแสน บาท ราคาเบี้ยประกันภัยนะครับ ถ้าเป็นป้ายทะเบียนต่างจังหวัดเนี่ย ราคา สี่พันแปดร้อย บาทต่อปีครับ แต่ถ้าเป็นรถทะเบียนกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ย ราคา ห้าพันสามร้อย บาทต่อปี คุ้มนะครับ ถือว่าคุ้มมาก แคมเปญนี้น่าจะประหยัดที่สุดแล้วครับ ในบรรดาหลายๆแคมเปญของสองบวกและสามบวก ท่านไหนนะครับอยากได้ประกันรถยนต์แบบไหน หรือมีงบเท่าไหร่ สามารถติดต่อมาหาอุดมศักดิ์ประกันภัยได้โดยตรงครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาฟรีครับ เราคือมืออาชีพด้านประกันภัย ที่นี่เราไม่แข่งขันแต่เราแบ่งปันครับ